ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็เสียบสาย USB แล้วก็เลือกตัว baud rate นะครับเป็น 1 15200 นะครับ แล้วก็คลิก connect จากนั้นก็มาที่ setup ตรงนี้นะครับ setup แล้วก็มาเลือกที่ mandatory hardware นะครับ แล้วก็มาที่ acceleration calibration นะครับหลังจากนั้นก็มาที่ตรงนี้ โอเคตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็วางเครื่องบินของเราให้อยู่ในระนาบนะครับ ก็คือลักษณะอย่างนี้ จากนั้นเราก็คลิกนะครับ เขาจะบอกให้เรายกเครื่องบิน ยกซ้ายขึ้นมา ยกซ้ายขึ้นมา ยกซ้ายคือแบบนี้นะครับ เอาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เสร็จแล้วก็คลิกนะต่อไปเขาก็ให้เรายกเห็นไหมครับ right ก็คือยกขวา เสร็จแล้วก็ done คำสั่งต่อไปคือให้ nose down ครับ nose down คือให้เอาจมูก nose คือจมูก หรือหน้าเครื่องลง ในลักษณะเสร็จแล้วก็คลิก done ไป จากนั้นเขาก็ให้เรา nose up เห็นไหม nose up nose up nose up ก็คือ ยกล้อขึ้นอย่างนี้ เอาหน้าขึ้น แล้วก็คลิก when done อันสุดท้ายนะครับ place vehicle on its back and press ก็คือให้หงายท้อง หงายท้องแบบนี้นะครับ ถ้าหงายท้องเสร็จก็ให้คลิก done นะครับ เสร็จแล้วก็จะบอกว่า calibration successful ก็คือเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว